ช่วยเหลือเขาบ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะมาดูอีกนโยบายหนึ่งคุณพุทธพงศ์
ผ่อนบ้าน0%ดอกเบี้ย 0%
นี่ ครับ
นะครับ5 ปีนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงเอาไว้นะครับตอนนี้ก็มีความเห็นจากทางด้านของทั้งผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ใครต่อใครออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันมากมายเลยทีเดียว
ครับแล้ววันนี้เราก็จะคุยกับอีกท่านหนึ่งนะฮะประธานบริหารมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยคุณโสภณ พรโชคชัยนะครับ
ครับ
หรืออาจารย์โสภณนั่นเองสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับกับผมโสภณพูดครับ
ครับอาจารย์ฮะมองว่ามาตรการของรัฐบาลที่จะออกมาดอกเบี้ย 0% 5 ปีหรือ 4 ปีก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีส่วนทำให้บรรยากาศของการซื้อขายบ้านที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆมันเพิ่มขึ้นไหมฮะ
จริงๆแล้วจากสถานการณ์ที่ผมสำรวจมาในฐานะของ ประธานของศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยของบริษัท Agency for Real Estate Affairs เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็พบว่าในช่วงที่ผ่านมานี่อสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในภาวะที่ดีเนี่ยครับตลาดกำลังไปได้ด้วยดีเนี่ยครับดังนั้นสมมติถ้าเกิดยังไปได้ด้วยดีเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องไปสนใจกระตุ้นมากแล้วก็ได้เนี่ยนะครับเพราะว่า
อืม
ยังมีปัญหาอย่างอื่นอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ท่านพูดถึงเรื่องชาวนาใช่ไหมครับหรือเรื่องอย่างอื่นเนี่ยไปช่วยเหลือประเภทนั้นอาจจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดไปช่วยเหลือนี้เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นอาจจะคนที่กำลังจะซื้อบ้านตอนนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์ไปเนี่ยนะครับแต่คนที่ยังไม่ทันได้ซื้อบ้านหรือยังคิดไม่ทันนี่อาจจะไม่ได้ประโยชน์อาจจะฝนตกไม่ทั่วฟ้าทำนองนั้นเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ดังนั้นอาจจะไม่จำเป็นเรื่องอย่างนึงที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าจะให้ซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยไม่ต้องผ่อน5 ปีเนี่ย5 ปีนี่คือดอกเบี้ยแท้ๆเลยครับประมาณสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้ไปไม่ต้องผ่อนไปก็เรียกว่าถูกลอตเตอรี่ไปเลยครับบ้านหลังละสัก4 ล้านบาทเนี่ยครับก็ได้รับเงินสดๆประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับก็ประมาณสัก300,000 บาทเนี่ยครับอันนี้ก็รับกำไรไปเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตาม
อืม
ไปช่วยทางอื่นอาจจะดีกว่าว่าในวงการอสังหาริมทรัพย์ยังไม่ได้ย่ำแย่ถ้าเกิดย่ำแย่ก็มาช่วยเหลือยังไม่สายแต่ตอนนี้ยังคึกคักหนักแน่นด้วยดีบริษัทมหาชนในแต่ละหลักทรัพย์ก็กำไรกันชื่อซ่าเลยเนี่ยครับดังนั้นก็เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือขนาดนี้เนี่ยครับแต่ถ้าจะช่วยจริงๆ
ครับ รัฐบาลอาจจะมองอาจารย์ฮะรัฐบาลอาจจะมองในแง่ของคนที่อยากจะมีบ้านหลังแรกอาจจะไม่ได้มองว่าช่วยผู้ประกอบการช่วยอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยอาจจะมองผู้บริโภคเป็นหลักอันนี้ได้ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ถ้ามองผู้บริโภคก็ดีครับแต่ว่าต้องกำหนดว่าซื้อบ้านราคาไม่เกิน1 ล้านหรือ1.5 ล้านหรือแบบบ้านที่อาทรประเภทที่คนจนอยู่อะไร
อืม
เอาราคามันถูกลงมาหน่อย
เงี้ยนะครับ
ครับ
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดเราบอกว่า4 ล้านหรือ3 ล้านเนี่ยนะครับ ผมเกิดมีลูกเป็นลูกเจ้าสัวนี่ผมก็ซื้อได้เพราะว่าผมซื้อบ้านหลังแรก
อืม
ก็จริงนะ
ใช่ไหมครับและบ้านหลังแรกนั้นเนี่ยสมมติถ้าผมซื้อคอนโดอยู่พัทยาสวยๆเป็นแบบรีสอร์ทก็ได้อีกเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับหรือว่าผมมีรายได้เท่าไหร่ก็ไม่จำกัดตรงที่ว่าเรื่องของราคาบ้านไม่เกินเท่านั้นนั่นเองเนี่ยครับแล้วคนที่ซื้อบ้านราคา4 ล้านเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยประมาณสัก 80,000 บาทครับ
ครับ
โอ้ 80,000 บาทนี่คงไม่ใช่คนจนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์
แต่นั้นถ้าจะช่วยจริงๆต้องเน้นในระดับล่างครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าหากว่าออกมาตรการแบบนี้มาจริงๆในสภาวะที่อาจารย์มองว่า ตลาดอสังหาก็ยังเติบโตได้ดีอยู่มันจะกลายเป็นการกระตุ้นให้เกิดฟองสบู่ไหมครับ
อืม
ก็มีตอนนี้มีความเป็นไปได้อยู่ครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยขนาดมีเรื่อง การเมืองที่ฆ่ากันตายไปตั้งเกือบ100อะไรเนี่ยนะครับบาดเจ็บนั่นเยอะเนี่ยก็อสังหาริมทรัพย์ยังกระฉูดครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์เกิดใหม่โครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยครับเพิ่มขึ้นประมาณสัก
ครับ
120,000 หน่วย
อืม
ปีนี้คาดว่าจะมี 110,000 หน่วยชะลอลงมานิดนึงแล้วก็ปีหน้าคาดว่าอีกประมาณสัก 100,000 หน่วย
อืม
ทั้งนี้เป็นเพราะว่าการส่งออกบ้านเราดีเนี่ยครับทีนี้พอกันเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยใน3ปีที่จะถึงเนี่ยคือปี 53 54 55ถ้าเกิดว่ารวมกันมีถึง 330,000 หน่วยที่เปิดขายขึ้นมาใหม่ขณะที่บ้านในกรุงเทพมีประมาณ 4,560,000 หน่วยเนี่ยหารกันแล้วเนี่ยก็เท่ากับ 7.2% ของบ้านทั้งหมดในกรุงเทพ
ครับ
อืม
ก็แสดงว่ามันเยอะเกินไปเพราะว่า3ปีจะเกิดตั้ง 7% ขณะที่ประชากร เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยครับในกทมและปริมณฑลรวมนนทบุรีปทุมธานีพวกนี้ด้วยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แค่ ปีละเปอร์เซ็นต์เดียวเองครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า3ปีเกิดบ้านเพิ่มขึ้น
อืม
7% นี่มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะขัดขาตัวเองล้มเพราะว่ามีการบูมแล้วก็กลายเป็นฟองสบู่นะครับ
ครับมีสัญญาณไหมฮะอาจารย์มันมีแววไหม
คือสัญญาณตอนนี้ยังไม่มีเพราะว่ากำลังซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นเอาตามตัวคือว่าพอกำลังซื้อง่ายขายคล่องราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะทำให้คนซื้อกันเยอะพอซื้อกันเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นการล้นตลาดเพราะเป็นการเอาอุปทานในอนาคตมาใช้วันนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ครับ
มันก็จะเกิดการล้นตลาดในปี 2556 ได้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องสังวรไว้นะครับ
ครับ ตามข้อมูลของอาจารย์คิดว่าปีนี้ตลาดอสังหาจะเติบโตหรือว่าจะยังไงเทียบกับ
ครับ
เติบโตอยู่ครับปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยจะเติบโตน้อยกว่านิดนึงแต่ว่าเที่ยงเติบโตอยู่เนื่องจากว่าการส่งออกบ้านเราดีครับก็เลยทำให้ได้เงินเข้ามาเยอะพอได้
ปีที่แล้วอาจารย์ อืม
อืม
เงินเยอะก็ซื้อทองหยองกันไปอะไรซื้อทรัพย์สินส่วนนั้นที่อยู่อาศัยก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งไปเนี่ยครับ
ครับ
ขนาดว่าปีที่แล้วมีวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตทางการเมืองเนี่ยครับปีที่แล้วดอกเบี้ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับแล้วก็ปีที่แล้วมาตรการภาษีค่าธรรมเนียมโอนซึ่งเคยลดเหลือ 0.11% ก็เอามาเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ยังมีคนซื้อกันกระฉูดเลยแสดงว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ช่วยกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ครับแต่ถ้าเศรษฐกิจดีถึงจะช่วยกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ให้ดีขึ้นไม่ใช่เราไปพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะมองกลับหัวกลับหางกันนะครับ
อืม ครับ อืม ครับถ้าถามในแง่ของคนลงทุนนะฮะอาจารย์อันนี้
อืม
ครับ
พวกเก็งกำไรทั้งหลายบางคนก็บอกว่าเก็งกำไรที่อยู่อาศัยนะครับบ้านคอนโดบางคนก็บอกว่าตอนนี้เก็งกำไรพวกที่ดิน
ครับ
นะครับอาจารย์ดูมันมีบรรยากาศของนักเก็งกำไรไหมแล้วถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยมันเสี่ยงไหมฮะ
ครับ การเก็งกำไรนี่ก็แสดงว่ามันบ้านเมืองมีความหวังถึงมีคนเก็งกำไรใช่ไหมครับถ้าเราอยู่ในประเทศซิมบับเวแอฟริกาผมไม่กล้ามีการเก็งกำไรแต่ถ้าเกิดว่าเก็งกำไรมากๆก็ปล่อยให้เขามีการราคาขึ้นโดยไม่ควบคุมเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันอย่างในฮ่องกงเนี่ยก็มีการควบคุมกันว่า
อืม ครับ
ใครซื้อบ้านวันนี้และขายต่อใน6 เดือนข้างหน้าต้องเสียค่าธรรมเนียมโอน 15% แต่ถ้าเกิดซื้อขายกันแล้วก็
อืม
โอนภายใน1 ปีก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนลดมาเหลือ 10% เพื่อเป็นการ ปรามการเก็งกำไรนั่นเองเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีแต่ถ้าจะซื้อเนี่ยจริงๆที่ดินในชานเมืองเนี่ยครับกรุงเทพเนี่ยราคาขึ้นแต่ขึ้นน้อยนะครับแต่ว่าในใจกลางเมืองราคากลับขึ้นมากกว่าครับเพราะว่าใจกลางเมืองนี่มีโครงการสาธารณูปโภครถไฟฟ้าเนี่ยครับดังนั้นก็เลยเป็นที่ต้องการ
อืม ครับ อืม
มีความต้องการสูงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดจะซื้อบ้านซื้อคอนโดคอนโดก็ดีกว่าเพราะว่ามันแบบว่าไม่เน่าเปื่อยใช่ไหมครับ
อืม
มีคนดูแลอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมครับก็ถ้าจะเก็งกำไรตอนนี้ยังพอได้อยู่หรือว่าไม่แนะนำ
ก็ถ้าเราจะซื้อจริงๆเนี่ยเราต้องดูว่าหนึ่งเราปล่อยเช่าได้ราคาไหมสองเลยทำเลนั้นราคาไม่ขึ้นอยู่ไหมถ้าขึ้นอยู่เนี่ยมันก็จะมี
อืม
return แบบผลตอบแทนอยู่เนี่ยครับอันนี้ก็ยังสามารถที่จะซื้อได้ยิ่งถ้าเราสามารถซื้อได้ราคาต่ำกว่าท้องตลาดซึ่งเขาซื้อขายกันล้านหนึ่งมีคนอยากจะขายก็รีบจะต้องรีบขายเนี่ยครับขายแค่800,000 900,000นี่เราซื้อมาเลยได้เลยครับเพราะว่ากำไรตั้งแต่วันแรกครับ
อืม
ถึงแม้5 ปีข้างหน้าราคาจะไม่ขึ้นก็ตามครับ
ครับ
ครับดูแนวโน้มทิศทางของราคาเป็นยังไงฮะอาจารย์ในปลายปีนี้แล้วก็ปีต่อเนื่องถึงปีหน้าครับ
ครับ
บางคนก็กลัวว่าการขึ้นค่าแรงจะทำให้ราคาเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับค่าแรงในวงการอสังหาริมทรัพย์นี่มันแพงกว่าค่าแรงทั่วไปครับถ้าเป็นโรงงานฟอกย้อมโรงงานปั่นด้ายอะไรต่างๆนี่เสื้อผ้าคงจะมีผลแต่ว่าในวงการอสังหาริมทรัพย์นี่
อืม
ปกติเราจ่ายค่าแรงกันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเนี่ยครับดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบอาจจะมีราคาขึ้นบ้างประมาณสัก 5% อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าภาวะเศรษฐกิจมันดี 5% ขึ้นไปราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นต่างคนต่างได้ก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่ถ้าอสังหาริมทรัพย์เศรษฐกิจเกิดตกต่ำขึ้นมาเนี่ยครับถึงตอนนั้นก็ไม่มีใครสร้างถึงแม้ราคาค่าก่อสร้างค่าลิฟต์ที่เอามาจากต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวก็ไม่ได้มีผลทำให้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มราคาเพราะว่าไม่มีใครสร้างใหม่นั่นเองครับ
อืมครับ
เห็นว่าปีหน้ากรมธนารักษ์จะประกาศราคาประเมินที่ดินใหม่ทั่วประเทศเพิ่มขึ้นประมาณ 5-10% มีผลต่อ
อืม
ครับ
ราคาอสังหายังไงอาจารย์
ครับจริงๆแล้วราคาเพื่อการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมของกรมธนารักษ์นี่มันจะต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วแต่ต่ำกว่าเท่าไหร่นี่ไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าแล้วแต่แต่ละท้องที่ก็ประเมินกันเองเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยที่มันต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วเนี่ยการเพิ่มขึ้นของราคาขึ้นมาบ้างเนี่ยก็เลยไม่มีผลเท่าไหร่
อืม
ก็เรียนอย่างหนึ่งก็เลยจะซื้อขายอสังหาริมทรัพย์จะไปใช้ยึดราคานั้นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการเป็นราคาเพื่อการซื้อการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมเพื่อการเสียภาษีเนี่ยครับถ้าเราใช้นี้เนี่ยอาจจะทำให้ซื้อราคาผิดราคาถูกเกินไปแต่ก็มีเหมือนกันครับบางบริเวณอาจจะประเมินผิดราคาสูงกว่าท้องตลาดก็ไม่ได้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับดังนั้นต้องไปตีราคาให้ดีๆก่อนครับ
ครับ ครับ
แสดง
เอาละครับฮะ
ว่าถ้าหากผู้ประกอบการขึ้นราคาโดยใช้เหตุผลว่าราคาประเมินเพิ่มนี่
ไม่ได้ครับมันเป็นแค่ข้ออ้างครับหรือมันแต่ว่าค่าแรงเพิ่มขึ้น300
ไม่ถูก ใช่ไหมครับ
บาททำให้ราคาบ้านต้องเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นจิตวิทยาเพื่อกระตุ้นให้คนซื้อ
อืม
นะครับไม่ใช่เป็นว่าเป็นความจริงที่เพิ่มขึ้นจริงอะไรครับอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นผลโดยตรงนะครับ
ครับ ครับเอาละครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์โสภณนะฮะก็อาจารย์ก็คงไม่ค่อยเห็นด้วยกับมาตรการที่จะออกมาตรการซื้อบ้านหลังแรกนะครับดอกเบี้ย
ใช่ครับ
0% แต่ว่าถ้าจะออกมาจริงๆก็ขอบ้านราคาที่มันต่ำกว่าสักล้านล้านลงมา
ใช่อันนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแล้วก็บ้านหลังแรกก็น่าจะเป็นประโยชน์ด้วย
นะครับ